สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ วันนี้เพชรพารวยค่ะมาอยู่เอ่อบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ เอ่อ มาหาเอ่อ ปู่ฤาษีต๋องเนาะค่ะปู่ฤาษีต๋องเฝ้าป่าช้าเนาะค่ะนี่ค่ะเราได้ยินข่าวว่าเพิ่นอ่า ได้เลขเด็ดเลขดีเนาะค่ะเนาะคือว่า อ่าผีเพื่อนมาหาเนาะค่ะผีเพื่อนมาหา เออ ผีเพื่อนมาหาเนาะค่ะเรามาตามตัวเลขกับเพิ่นเนาะค่ะว่าเพิ่นสิ อ่า ได้ตัวใดเนาะค่ะเพิ่นสิฝันแบบใดได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ อ่ะ นี่ค่ะ เรามาตามกันเลยเด้อค่ะ กับความฝันของปู่ฤาษีต๋องเนาะค่ะเนาะอ่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยหน่อยเด้อค่ะคนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เพชรพารวยเนาะค่ะเนาะ อ่า เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อค่ะอ่ะ ไปตามเลยค่ะ ว่าเพิ่นสิเว้าแบบใดได้ตัวเลขตัวใดเนาะค่ะเนาะอ่ะไปกันเลยค่ะ
เอายัง เอาของจริงเด้อ พอดีเราสมัครสมัครกลม ไม่ตอง ไม่ตองสวัสดีครับเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง้
โอ กำลังดังไฟมันคือล่มแต่น้อบัดนี้
กำลังดังไฟบ่
เออ
ดังไฟเฮ็ดหยังนั่น
ต้ม หม้อกาแฟนี่แล้ว
ต้มหม้อกาแฟ พี่น้อง
ไอ้ยา
เพิ่นอยากได้โชคได้ลาภนำนี่เพิ่นมาถามอยู่นี่นี่ได้ตัวใด อันเซียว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 เป็นจังไดงวดนี้เป็นจังได เป็นตาได้น้ำเพิ่นบ่เซียวผีเซียวนี่
โอ้โอ้
เอ้าเอาหยังล่ะ
โอ้ยถุงปุ๋ยลวกมือตีเนาะ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ามันคือจะติดบ้านนี่ละมื้อนี้คู่มือคือต้อยปั๊บเอาวางเลยวางเลย มื้อนี้เป็นหยังล่ะ
ล่มล่ม
มันล้มแห้ง
อืมมึงเป็นหยังบ่อยากติดอยากฮ้อนแห้งเอา ลงเลย
ติดแท้บ่ล่ะไฟบ่ทีนี่ ติดแท้บ่
โอ้ย
<laughs> นี่
อืม
อ๋อ กาดำต้มน้ำแล้วบ่ทีนี้ เอาไปตองบางหันก็เห็นบ้านผี
อือยาดูดก็บ่ได้ทีนี้
ผี ฮะ อย่างเนาะเห็นเนาะ
ตายแล้วกูบัด
คือว่าผีเซียวมาเข้าฝันร่างดำเป็นจังไดก็
มามันก็ป้า แล้วมันมานั่งเว้าอีหยังล่ะน่ะ
อืม
เลยบ่ได้ถามอิหยังกันน่ะนั่งเบิ่งมันอยู่มันสิเฮ็ดหยังน้อนั่นเลยซ่อมเบิ่ง
อืม
เลยบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
อ่า มาแล้วบ่ว่าจังไดติผีเสี่ยวก็ได้
บ่ บ่บ่
เสี่ยวใดน่ะเสี่ยวคุ้มใด คุ้มใดเสี่ยว
เออมันจะออกมาแต่ทางบุญให้มันออกกันนี่
อันคุ้มทั้งคนเด้คุ้มทั้งต้นควายเพิ่นเด้บ่ไปหากันได้เทื่อติผีเสี่ยว
บ่บ่ บ่บ่เห็น
ฮะ
บ่เห็นจักเที่ยโดน เสียนบ่ใส่ดอกอ่ะไงดำปืด มามันนั่งนั่นนี่อยู่นี่
นั่งแล้วว่าจังไดล่ะ
เมื่อพระสิมามันมาถึงก่อนบุหมู่บ้าน
มาสิง
อืมย่านมันมาถึงก่อนหมู่บ้าน เลย พอดีก็ บำเพ็ญมาพอดี เมื่อพระเมาเหล่ามาแต่ไสรู้คนคนมาก็อยู่นั่น
บ่ได้
มาหาบ้านหน่อยมาไล่ออก มันเพิ่นมาถึงเลยได้ว่า ไปก็มันเย็น ได้ให้อยู่เด้อเฮ็ดเสียประวัติหลายเที่ยแล้วไอ้พวกที่เรานี่ เสียชื่อเสียงเสียประวัติเลย บ่ต้องให้อยู่เลยว่าเจ้าของก็เลยบอก
<laughs> เอาพอ วันนี้เอาแต่เลขเอาเอาเลขเอาฝันเอาเอาเลขอย่างเดียว งวดนี้มักตัวใดชอบตัวใด งวดนี้ที่มีศูนย์บ่ศูนย์หยัง
บ่มี
มักตัวใดสี่หยัง
ศูนย์บ่มี
เออศูนย์หนังคือหยังดิ
อืม
เอาละบัดนี้
บ่มีแล้ว
เอา
โอ้ยแต่เด็กเนี่ยดังขนาดมันยังบ่ไก่มันตัวยังว่าเข้าตัวหนึ่ง
เอา
แม่มันเต้นขวมไปเด็ก
เอา มันมีขาบอกเขาว่าเต้นขวมใด
นี่จักว่าแล้วก็
อ่า
หกศูนย์โดดมันก็ไปออกสามหก
อ่า
มันเต้นเข้าไปจังได
โอ้พญาให้หกศูนย์น้องว่าบ่หันเนาะ
อืม
มักหลายเนาะตัวนี้
เออมักแห้งเด้หกศูนย์มันหั่นน่ะ
อืมมักแห้งอยู่ มักยางแห้งมันแล้วมันเต้นขวมไปได้จังได ไปบวชหนักคนโอ้ยไปนั่งอยู่โฮมโพผู้เดียว เขาหาเขาไปกินว้ายถือกระดาษไปขอเลขแซวแซวอะไรมันต้นนั้นแล้วเนาะ
อืม
อืม
หกศูนย์น่ะ
อืม ฉันก็ไม่ทันใดอาจารย์
อืม
ผู้นั้นก็บ่ทันใดผู้นี้ก็บ่ทันใด อันบอกว่าเขาเข้าบวชแซวมันต้องบอกเขาไป ไปหาเขาอยู่
อืม เขาก็ไปหาอาจารย์แล้ว งวดนี้เป็นไดให้พี่ให้น้องเพิ่นได้ไปลงทุนบ่นี่
โทษให้โทษให้โทษให้ มึงแล้วเลยไป โอ้ยเอาเอาตัวใดเนาะเนาะ
ศูนย์หกเนี่ยมักบ่ศูนย์หกตัวเก่าอ่ะ
มันสิไปอยู่บ่มันสิกลับมาอยู่บ่
แล้ว
ก็ว่าหกสี่ศูนย์สามหกสี่นี่แหละ
เลขงวดนี้เป็นตามีศูนย์บ่ ศูนย์ข้ามาศูนย์มาศูนย์หยังงวดนี้ ถามมันมา
มันบ่ทันมีศูนย์เขา
ฮะ
บ่ทันมีศูนย์เขา
แม่นบ่
เออ
คือศูนย์มงกงอยู่
เออศูนย์มงกงหรือมงกง
เดี๋ยวเรามาปีกมือมา คืนบ่แม่นศูนย์บ่
ผีมาก็เป็นศูนย์ซั่นตัว
แต่ว่า แต่ว่านอนอยู่หั่น เบิ่งหั่นศูนย์มีอยู่ดอก มันสิสามศูนย์หรือมันสิอิหยังนี่ล่ะเดี๋ยวเบิ่งมันก็สิ ตัวสี่นี่อยู่กลางล่ะ
อ้าว
อืม
ตัวสี่อยู่กลาง
เออศูนย์อยู่ท้าย
ศูนย์อยู่ท้าย
เออ
ตัวหนามันตัวใดสิตัวหนามันน่ะ
ตัวหน้านี่มันเลี้ยวเบิ่งอย่างเดียวคือเลขสามเลี้ยวเดียวคือเลขหนึ่ง
อ้าว
เลี้ยวเบิ่ง
มันคือต่างกันต่างกันแท้น้อยเนาะ พูดแล้วผมเห็นเมืองเกิ้งผมเนี่ย พูดน่ะห้าศูนย์แดงจึ้งครึ่ง เห็นบ่ พูดห้าศูนย์แดงจึ้งครึ่งไหม
แม่น
เอาสี่เบิ้งมานี่สี่เบิ้ง เอาสี่สี่
พูนพูนจ้ะพูน
เอาสี่มาใส่ให้กล้องนี่
อืม
เอาสี่เออน่ะเห็นบ่ เห็นว่าแดงครึ่งนั่น นี่ตอง
อืม
จะเห็นว่าห้าศูนย์แดงครึ่งพุ่นน่ะ
อืม
งามเนาะ
อืมงามบ่
นอกนั้นมีแต่สีดำพี่น้อง
มักบ่น่ะห้าศูนย์นั่น แดงจึ้งครึ่งแรกนั่นเห็นอยู่นั่นน่ะ
กลมๆ
ห้าศูนย์นี่
เออ
มันหลายก็เป็นบักศูนย์ ขาดเครื่องก็จะเป็นเลขสามเหมือนกัน
อ้าว
มันเป็นไป
บ่แม่นแปดติขาดเครื่องก็จะเป็นสาม
ขาดเครื่องเป็นเป็นสามหลายเดือนเลยหมู่บอกให้เขียนหนังสือเขียนบ่ครบเขียนบ่ตลอด
นี่
เป็นสาม หลายเดือน สองสามเดือนสังเกตดู
เอา
มันนั่นกระสุนเจียบเจียบบ่ตดกันได้นั่น
งวดนี้จะให้พี่ให้น้องเอาไปลงทุนตัวใดเนี่ยเอามักตัวใด ฮะผมเตรียมปากกาดินสอที่จดให้แล้วนี่
เอาตัวไหนเนาะให้มาพ่อแม่กู
เอา ไว้ก็สิฮ้อนแล้วจะได้กินกาแฟได้ป่ะทีนี้ เอาประกาศแห้งๆเอาแห้งๆเด้อ ตัวใด ที่เขียนแล้วนี่
แนวบ่ทันได้ให้ออกวงได้มา อืมราคาศูนย์ห้าสามเดือน ห้าสามนี่ต้นต้นเนาะบ่ทันออก
จากแล้วหามันออกงวดดีเด้
เนาะว่าจะให้อบตเขานายกเพิ่นประกาศมื้อนั้นบอกไผมันก็เหลียวเบิ่งแต่หน้าบอกไผก็เหลียวเบิ่งแต่หน้า บัดเลขออกเฮาเหลียวเบิ่งหน้า หันเข้าป่า อยากอายเฮาหลาย
อ่ะเมื่อกี้ยังเกาะศูนย์ยังเกาะสี่อยู่กลางศูนย์อยู่ท้าย
อืม
ตัวหน้ามันตัวใดเกาะ
นึกว่าหนึ่ง
ฮะ
ว่าหนึ่งว่ะ
นี่ว่าหนึ่ง
เออ หนึ่งสี่ศูนย์
หนึ่งสี่ศูนย์
เออ
โอ้
เลยเบิ่งคักมันเบิ่งไกลอย่าง นอนเล่นมันเหลียวเบิ่งปลายใหม่มันจัง
เอาแท้ว่าหนึ่งสี่ศูนย์นี่ ที่จดให้เรานี่เอาแท้ว่าหนึ่งสี่ศูนย์นี่
เอาเอาก็เอาเอา
ฮะ เอาวะ
เห็นอยู่ไหนนั่น
เอา เอามาทีนี้ ทำไมน้อยนะโอ้ตกประคำออกมาแล้วทีนี้
หาเบิ่ง
เอาตกประคำมาแล้วเอา เออบ่อย่างในประคำมาทีนี้ เออ มึงในประคำเรา สมมนสมมนเลย
มันไม่หนึ่งเจ็ดหนึ่งหรอ
เอา
ได้ได้
มึงดีๆมึงดีๆดี
ใครเคลื่อนเด้อ
เจ็ดสี่หนึ่งหรือมันหนึ่งสี่เจ็ด อ่ามันเห็นอยู่ในนี่ละเมื่อวานนี่ อืมเด็กอยู่นี่ว่ามันมองนี่บ่มี
เขาเอิ้นหยังนั่น ไม่หยังก็
ของพระพุทธเจ้าเจ้า เอาหนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
ฮะ
หนึ่งสี่หนึ่งว่ะ
หนึ่งสี่หนึ่ง
เออ
เอาหนึ่งสี่ศูนย์มาเอาเตี๋ย
เออ
เอาหนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
จดแล้วนะ
เอาจดก็จด
เอาแท้ได้นะ
เออ
ตัวไหน
หนึ่งสี่หนึ่ง
เอาหนึ่งสี่หนึ่งพี่น้อง
ว่าที่เป็นเจ็ดมันบ่แม่นดอกเจ็ดสี่หนึ่ง
เอา หนึ่งสี่หนึ่งแท้ได้
เออ
จดแล้วอ๋อ
ลองเบิ่ง
นี่
นะ
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
อ่า จดแล้วสองโต้เลย
สองตัว
เอาตัวไหน สามตัวได้แล้วได้หนึ่งสี่หนึ่งแล้วนี่
หนึ่งสี่หนึ่ง
สองตัวตัวไหน
สองตัวสิบเอ็ดไป
อ่า
เออ
นี่คือสิบเอ็ดแล้วนี่ สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะครับ
เราคือ
เป็นตามมีศูนย์มั้งวันเนี่ย
ฮะ
ศูนย์หยังครับไม่ศูนย์อ่ะ ศูนย์หยัง
อ่ะ
ศูนย์หยัง
ศูนย์ห้า
หืม
เอาไป ศูนย์สี่
ฮะ
ศูนย์สี่มัน
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
สามสิบ
ฮะ
สามสิบ
สามสิบ ตัวใดน้อยเนาะ
มันแม่นบ่ล่ะ
ตัวใด เออ นกเขาก็ฮ้องแล้ววะที่นี่ ติ๊กตอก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 
เขาลองแล้ว
อ้าว ศูนย์ ศูนย์ยัง ประกาศทันที
ศูนย์ห้า
อ่า
อ่าห้าศูนย์
ศูนย์ห้า
เอา
อ่า
ตัวเดียวเลย
อืมเอา
เอา ป่าช้าหรือว่าพ่อใหญ่ตอง
เอาจับไปซื้อๆแล้วนี่
ครับ สามตัวก็หนึ่งสี่หนึ่ง สองตัวมีหนึ่งหนึ่งกับศูนย์ห้า จัดหนักจัดเต็มไปนะครับ พ่อใหญ่ตองเฝ้าป่าช้า หนึ่งสิงหาหกเจ็ด
บ่ท่านได้หยังได้นี่มัน มันสิได้มันก็บ่ได้อยู่นี่ก็มันสิจับบ่อยู่จักเที่ย
อืม
วันนี้เอาให้อยู่ได้จับให้อยู่ได้
โอ้ยมันขวมมันเต้นขวมมาหลายเที่ยแล้ว
จะให้มันเต้นผมวันนี้เอาให้อยู่เอาให้มันเด้อ เอา หนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง ศูนย์ห้านะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ
เอา
ถือแค่ว่าไม่ใช่ต้องงวดนี้
เออเอาถือ
ถือ
หนึ่ง